โอ้ยโอ้ยใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่นนู่นนู่นเห็นไหมกระโดดแล้วกระโดดแล้วนู่นนู่น
โอ้ย
กล้องมานี่
โอ้ย
เดือด
โอ้
เป็นไงฮะ
เป็น eater นำจากประเทศนะเว้ย
เออ เฮ้ย ไม่ได้มันมีเกต
กินไม่ได้ สวัสดีครับช่อง The Fadd นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่แหลมบาลีไฮพัทยานะฮะ
สวัสดีครับช่อง The Fadd นะครับ ครับผมแล้วก็ก่อนอื่นนะเหมือนเดิมนะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับซอสพริกฟู้ดแฟดนะครับอันนี้เป็นจริงๆเป็นสินค้าของเราเองแต่ผู้ใหญ่ใจดีคือหมายถึงผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมซอสพริกตัวนี้นะครับเผ็ดสะใจไม่ใส่น้ำตาลไม่มีสารกันบูดนะคีโตกินได้นะครับ LINE @foodfadd นะทักไปซื้อกันเยอะๆนะครับ
ที่เรามากันที่นี่นะฮะเพราะว่าวันนี้นะฮะเราจะมาออกเรือไปล่าอาหารกันครับพร้อมมาก
นี่ดูเบ็ด 5 คันนะครับ
ครับผม นอกจากอุปกรณ์ที่ดีแล้วด้วยวันนี้เรายังมีเจ้าถิ่นมาคอยนำทางเราด้วยครับนั่นก็คือ
ก็คือโอ้คนนี้ดังพี่แบงเกะ
พี่ BANKII นะฮะ
ที่เรายังไม่เห็นพี่BANKIIตอนนี้นะนัดไว้ 8 โมงตอนนี้
ครับผม
7:59 นะครับ
<laughs> อีกนาทีหนึ่งเขาอาจจะมาก็ได้
วิ่งมาเลยนะผมยังไม่เห็นเลยแต่ไม่เป็นไรก็อันนี้ก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่BANKIIที่ติดต่อเรือติดต่ออะไรไว้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็รอชมกันได้เลยฮะว่าวันนี้เราจะกินอะไรเป็นอาหารนะฮะเพราะว่านอกจากเป้าหมายที่เป็นปลาของเราในทะเลแล้วหรือปลาหมึกกุ้งอาหารทะเลเราไม่ได้เตรียมอาหารมาสำหรับกินบนเรือเลยฮะมั่นใจมาก
คุกหม้อข้าวตัวเองมาเลยแหละถ้าเกิดไม่ได้ปลาก็อดตายอยู่บนเรือครับ
ใช่ฮะ ครับผมเอ้ยมีอย่างหนึ่งที่เราเตรียมมาก็คือเครื่องดื่มแล้วก็น้ำจิ้ม
ฟูดแฝด
ใช่ครับซอสฟูดแฝดเรานั่นเอง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวรอพี่BANKIIมาแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเรือกันครับ
ครับผม
ครับนี่เราก็เตรียมของอยู่นะนั่นพี่BANKIIก็มาแล้วครับ
เอามาแล้วมาแล้ว
พี่BANKIIสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ครับผมเป็นไงบ้างพี่
ไปไหนกันเนี่ย
ไปให้พี่พาไปตกปลา
เนี่ยไปตกปลาพี่จะพาไปตกปลาไหมครับ
โชคดีโชคดี
ไอ้
เฮ้ยพี่ต้องพาผมไป
พี่
เอาละ
ครับผม
เรือเราจะเป็นยังไงนะพี่
เป็นเรือเอานี้เราจะไปเรือแบบ exclusive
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 exclusive สดๆไปขึ้นกลางทะเลเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง
อ๋อครับ
รับรองวันนี้ได้
ได้ปลาใช่ไหมครับ
ได้ปลาแน่เหรอพี่ได้ปลาแน่ไหม
อันนี้ก็ไม่ชัวร์ครับพี่อยู่พัทยาก็จริงนะเจ้าถิ่นก็จริงแต่ว่าตกปลาใหญ่นี่พี่ครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
เฮ้ย
อ๋อ
ปกติที่ตกแต่ปลา
ผม
ผมคาดหวัง
ซิวปลาสร้อยอะไร
คาดหวังกับพี่มากเลยนะพี่
ไว้กับพี่เต็มที่เลยนะ
คาดหวังกับพี่แค่ ปลาซิวปลาสร้อยเงี้ยได้อยู่
วันนี้ครั้งแรกเราเลยพี่เอาอย่างนี้กันเลยไหม
นี่ผม นี่เท่านี้
แขนได้ไหม
เข้าแขนเลยฮะ
เท่าแขนเลย
เอาเท่าของพี่เลยนะ
ครับผมเอ้ย
เท่าเนี่ยแขนพี่เนี่ย
อ๋อเท่าแขนพี่
อ๋อแขนพี่ได้ครับได้
ได้ครับ
ใหญ่กว่าก็ได้เอาใหญ่กว่าก็ได้
เพราะถ้าเขาของพี่กลัวจะไม่พอกิน
ไปครับ
ไปครับเดี๋ยว
ถึงเวลาขึ้นเรือแล้ว
รอดูเรือครับ
ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นสปีดโบ๊ทไปนะครับเพราะเราต้องขึ้นสปีดโบ๊ทไปก่อนเราไปขึ้นเรือใหญ่ต่อนะครับประมาณนั้นนะครับเฮ้ยกระเป๋าเรือเขาเรียกกระเป๋าเรือเรือเมล์ครับ
ขึ้นมาแล้วครับผม ใช่ครับเรือเมล์ครับผมมา
<laughs>
โอเคไปเอาเรือออกเลย
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะขึ้นสปีดโบ๊ทไปขึ้นเรือใหญ่กันนะครับเดี๋ยวรอดูที่เรือใหญ่ครับ
ท่านี้ใช้ได้ไหมฮะ
โอเคครับนี่นะฮะเราก็ย้ายกันมาอยู่เรือใหญ่แล้วฮะนี่เห็นไหมเรือแบบเรือประมงแบบ original เลยนะฮะ original เรือประมงในนี้
ไหนหมึก
เนี่ยมึกเต็มเลย
มีอะไรอ่ะ
โอ้ยได้หมึกแล้วมันต้องไปแล้ว
เพื่อน
อันนี้คือที่เก็บปลา
อันนี้กินได้เลยนะฮะ
จอดอยู่นี่แหละไม่ต้องลงแล้ว
จบแล้วใช่ไหมครับวันนี้
โอเคไม่ต้องไปไหนแล้ว
แล่เลย
ตรงนี้เลยใช่ไหม
พร้อมกินเลยโหนี่คือแบบไม่ได้มีแบบเก้าอี้หรือว่าอะไรสำหรับการท่องเที่ยวนะฮะเป็นเรือประมงเลย
ได้เลยครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงกันที่หมายแรกแล้วนะครับนี่รถก็ผูกเบ็ดอยู่ขอแบ่งรถเบ็ด
เนี่ยพี่เขาช่วยอยู่อ๋อ
อ๋อพี่ช่วยอยู่
พี่หม่อมนะพี่หม่อมถนัดแดก
มี
พี่อันนั้นพี่หม่อมถนัดแดกนะครับมา collab ด้วยวันนี้3ช่องนะครับพร้อมยังพี่
ครับผม พร้อมนะครับพี่หม่อมเขาออกทะเลมานาน
เซียนมีเซียนอยู่ใช่ไหมครับ
เตียนอยู่
ใช่มีเซียนอยู่เขาปิดร้านไงร้านเขาปิดไปเยอะก็เลยมาออกทะเล
เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าหมายแรกจะได้ปลาไหมนะครับ
โอเคไป
ไปครับ
โอเคนี่นะเราก็กำลังได้รับประสบการณ์สุด exclusive นะฮะระหว่างรอน้ำขึ้นนะฮะ
กำลังฝันเลย
ได้ปลายังพี่
โอ้ในฝันกำลังกินปลาอยู่เมื่อกี้เนี่ยกำลังจะได้ปลาแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมตื่นทำไมเนี่ย
สรุปตอนนี้ก็คือเรากำลังรอน้ำขึ้นอยู่ ตอนนี้ก็คือนอนแก้วไปก่อนนะครับ
เราเดี๋ยวฝันกันไม่ได้ปลา
ฝันรอไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวน้ำขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวได้จริงๆนะ
ได้ครับ
ไม่ได้แล้วหรอกได้แล้วปักเลยอ่ะ
นี่นะครับเหยื่อหมึกเป็นนะครับนี่
น้องป้าเขา
ยังว่ายน้ำเลยครับ
ถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้ปลานะฮะเราก็ยังมีอาหารอยู่นะคือเขาเตรียมเหยื่อหมึกเป็นไว้เต็มบ่อเลยอย่างนี้
มีหมึกซาซิมิแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าขายบนฝั่งก็ว่าขายเงี้ยตัวใหญ่ๆเงี้ยบางตัวตัวหนึ่ง300-400เลยนะฮะ
เดี๋ยวรอดูครับวันนี้จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ
หันไปเห็นน้ำบานบานบาน
อันนี้ค่ารับปลาอะไรพี่
ปลาสลาครับ
กันละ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 กัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีปลากินแล้วมีปลากินแล้ว ลุ้นไหมลุ้นไหมลุ้นไหม
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลงคันไปก่อนนะลงคันมาก่อน
ให้พี่เขาต่อนะไม่ไหวครับโอ้โหเหงื่อแตกนะ
เดี๋ยวขอทางนะครับขอทางนะครับขอทางขอทางนะครับขอทางนะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ครับ
ตัวใหญ่มากฮะตอนนี้เขากำลังกลัวน้องเขาท้องเดือด
โอ้ ขอจับได้ไหมพี่
โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้อันนี้กี่โลครับพี่เนี่ยประมาณ
ตัวนี้5 โล
5 โลได้
ได้แล้ววันนี้รอดแล้วนะครับอันนี้ปลาสลากครับ
ปลาประหลาด5 กิโล
อิ่มแล้วไปกลับ
วันนี้ยาวๆครับ ครับหมายนี้เราได้ปลาสลากมาแล้ว1ตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราย้ายหมายนะครับอันนี้รู้สึกว่าหมดแล้วกลับไป
แห้งอะอยู่แห้งๆนะ
แห้งแล้วแต่ว่าตัวเดียว5กิโลก็อยู่แล้วนะถึงมารอบนี้ได้ปลามา1ตัวนะครับ5กิโลฮะ
แต่เป้าหมายวันนี้ของเรานะฮะซาชิมิแบบกินได้ทั้งเรือ
ใช่ครับจริงๆเขาบอกถ้าสมมติเราเล็งไปที่ปลาเล็กปลาน้อยอะไรเงี้ยได้เยอะแล้วได้เต็มไปหมดแล้วนี่ขนาดเหยื่อยังเป็นหมึกสดตัวเป็นเลยนะแต่ว่า
นะ ตัว เล็กๆเนี่ยปล่อยหมดอะไม่เอา
ปล่อยหมดใช่ฮะเราเน้นตัวใหญ่ฮะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่หมายนะครับ ดูว่าจะได้อะไรบ้างนะ
เฮ้ยได้ปลาอีกแล้วเหรอ
ปลาปลา ปลาปลาปลา
เร็ว
เฮ้ยปลากาลังครับ
ดึงเรื่อยๆดึงเรื่อยๆนู่นนู่นนู่นเห็นไหมกระโดดแล้วกระโดดแล้วนู่นนู่น
เห็นไหมเห็นไหมสีชัง
นู่นน่ะสีราชานู่นกอสีชังเลยอีก
โอ้ย
โอ้ใหญ่
เก็บภาพได้ไหมครับภาพทันไหม
เอากล้องมานี่
โอ้ย
กล้องมา
เรื่อยฮะเรื่อยฮะ
เรื่อย
หนักไหมหนักไหมหนักไหมโอ้ย
ไปดูโหกระโดด
ยังใหญ่วะกระโดดด้วย
ใหญ่ใหญ่คนยี่กะ
โอ้หลุดไปแล้ว
แล้ว
เวลา ยังมีอีก
เมื่อกี้ตัวใหญ่มากฮะแต่ว่าหลุด
แต่ไม่เป็นไรแล้วก็แถวนี้มีอีก
ไม่แถวนี้ยังมีอีกเยอะฮะ
โอเคไป
อึ๊บ
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
แล้วฮะ
ไหนไหนไหนเออนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของตัวด้วย ได้ปลาแฝดได้ปลาแฝดได้ปลาแฝด
ยอดเดอะแฝดตกได้ปลาแฝด
เขาบอกว่าเป็นปลาทรายแดงกับปลา
นกกระลิง
มักกะลิงนะฮะ
นกกระลิง
นกกระเลง
มักกะลิง
ครับผม
ไอตัวด้านล่างนี่ทำอะไรกินได้ฮะตัวนี้
จริงๆมันซาซิมิได้หมดเลยถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็นอย่างนี้
ซาชิมิได้หมด
แต่ย่างจะหอมอร่อยกว่าถ้าย่างพี่ชอบกินแบบย่าง
โอเคครับตอนนี้วันนี้เราก็ได้ปลามาพอสมควรนะเดี๋ยวจะพอแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้ยเย็นแล้วฮะปลาสละนะฮะที่ปั้นตกมาได้ ตัวนี้5 กิโลนะ
ผมเอง นี่ผมเองตอนนี้ผมยังมีความพยายามอยู่
เขาไม่กินแล้วนะกลับมาแล้วนี่ดูมา อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปกินเป็นซาชิมิบนเรือนี้เลยนะฮะ กินสดๆเลยดีกว่าส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็จะแจกจ่ายกันกลับไปประมาณนี้ อันนี้เป็นท่อนหางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กินเป็นซาชิมิอร่อยไหมฮะอย่างงี้
อร่อยครับ
ผมเคยกินนะเป็นเหมือนถ้าเป็นปลาสดๆที่เราตกได้จากทะเลนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรยังไงมันก็อร่อยร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะพี่
ถ้าเป็นขึ้นร้านอาหารก็ตัวเป็นพันแหละครับพันฝ่า ถ้าขายเป็นซาซิมิเลยตัวนึงน่าจะมี2,000 ถึง 3,000
ใช่ครับเพราะว่าเนื้อเขาใส่เป็นเนื้อซาชิมิจานหนึ่งประมาณ100 ถึง 200 บาทใช่ไหมฮะแต่ว่า
น่าจะ200ขึ้นนะครับ
200ขึ้นไปแล้วเขาใช้เนื้ออยู่แค่ประมาณแบบ100 กรัม150 กรัมอย่างเงี้ยแต่ปลาตัวเนี้ย5 โล
โอ้สีเนื้อน่ากินมาก
ทำไมเขาถึงเรียกว่าสละสีเหมือน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะมันว่ายน้ำมาจากสระบุรี
ว่ายน้ำจากสระบุรี
จริงชื่อเต็มชื่อว่าสระบุรีเพราะปลาเนี่ยจะว่ายน้ำมาจากสระบุรีมาที่นี่ เนี่ยคือที่มาเป็นไง
อันนี้คือซับอะไรอ่ะ
ซับเหงื่อ
ซับไทย
ซับไตเติ้ล
ซับวูฟเฟอร์
ซับอังกฤษ
ไม่เอามีซับอะไรอีกพี่อ่ะเอาให้หมดเลยพี่
ซับพอร์ตซับเวย์ Subscribe อย่าลืมนี่เป็นไง
เฮ้ยเชียบอย่าลืมซับตะไคร้มองสีอย่างนี้น้องเหมือนเนื้อหมูเหมือนสันในหมูอะ
อืมใช่
เหมือนสันในเลยนะ
เป็นตาแซบ
นี่เขาเรียกว่าซอยจุซอยจุปลา
ซอยจุป่า
ใช่ซอยจุปลาอย่างเงี้ย
อืม
แซ่บแซ่บ
กลับไปบ้านซอยอะไร
เฮ้ย
กลับไปบ้านซอยอะไรนะ
ซอยพริก
ซอยพริกซอยพริกไอ้ได้ได้รอด
ซอยอีกเอ้ ย
ผมหาทางออกให้พี่
รอด
ไม่เป็นคนทะลึ่ง
อันนี้เราต้องเอาหนังออกหนังเป็นหนังแบบ
แล้วหนังเอาไปทำอะไรได้ไหม
หนังเหรอครับทอดก็อร่อยนะกรอบ
นี่ไอ้ปลาเนี่ยทำเป็นปลาหวานใช่ไหมหนังปลาหวานอะ
อืม
หนังปลาหวานอะแล้วถ้ากินดิบได้ไหม
ป้องโชว์ดิป้องโชว์ดิ ป้องกินโชว์ดิ
โอ้กินดิบกินไม่เข้าแล้วครับหนัง
เหนียวอะฮะ
โอ้โห
ลองไหมฮะ
ไม่ต้องลองแล้วครับเชื่อผมไหม
ลองไหม ไม่ต้องลอง
ขาวอ่ะ
โป้งโป้ง
ไม่ได้ไม่ได้
มึงเป็น eater นำหนึ่งประเทศนะเว้ย
เชื่อ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้มันมีเกล็ด
กินไม่ได้
โอ้โหจัดใจปากเยอะเลย
กินไม่ได้กินไม่ได้เอ้ยแต่หอมหอมโอ้
เชื่อพี่หมอกถนัดแดกครับ
อื้อหือ
พี่หมอกถนัดแดก confirm ไม่เหนียว
เออกรอบๆมีเนื้อ
เฮ้ย หืม
อืม
กินหนังปลาเกล็ดสดๆนะครับ
หืม หืม
อืม อืมอร่อยบ้านลองไหม
มา
เฮ้ยเนี่ย
เอา
เอาไหม
มาหยิบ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 
เฮ้ย
มันกินได้แค่ระวังตรงที่เหนียวไม่ต้องเคี้ยวมัน
นั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะ
อืม
แต่ว่ากินไง
คอ เอ็นขึ้นเลย
ขอบขอบเหรอขอบขอบเหรอ
ขอบตรงสีดำๆอ่ะ
อ๋อนี่ขอบขอบ เอาติดดำๆเอาติดดำๆนี่นะครับ
ต้องทอดก่อนแหละ
ต้องทอดก่อนแหละครับโป้งบอกเราให้ผมลองทำไม
มันจะมีเนื้อติดขอบอยู่ไง
เอาจานมา
ไปดูพี่เขาแล่ต่อเลยฮะส่วนหนังนี่ต้องไปทอดก่อนนะกินไม่ได้ นี่กำลังเรียงปลาสละของเราใส่จานหน้าตาเหมือนกับปลาฮามาจิเลยนะมัน
อืม
เหมือนมาก แล้วโหเราได้เยอะมากด้วยนะแบบถ้าปริมาณนี้นะผมว่าขายตามร้านนี่คือแบบ น่าจะได้หลายจานอยู่อะใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ใช้ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของตัว
โอ้นี่ใช้แค่นี้
ไม่ถึงประมาณ 20%
นี่คือหางข้างเดียวนะฮะข้างนี้ไม่ได้หั่นไปแค่ข้างนี้ เนี่ยครับท่อนนี้ลองดูหน้าตาดิ
ที่มันจะมีความคล้ายปลาอินทรีไหมครับ คล้ายไหม
ถ้าถามว่าคล้ายปลาอินทรีไหมผมว่ามันคล้ายปลาทูน่ามากกว่า
คล้ายทูน่ามากกว่าอินทรีอะครับ
ขายทูน่า
สีสวยมาก
เดี๋ยวผมจะให้พี่เขาฝากเรือนะพาตกปลาด้วยแล่ปลาให้ด้วยนะครับพี่ฝากเรือเลยฮะ
ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ติดต่อมาทางคาเฟ่ตะบืดพัทยา NPE ก็ได้นะครับทาโกทิปก็ได้นะครับ
นี่มากับพี่เขาได้ปลาอย่างนี้เลยนี่โอ้โหใหญ่ๆแถมแล่ให้กินด้วยนะ
ใช่ครับ แต่แล่ให้กินอย่างเดียวไม่พอยังเหลืออันนี้ที่เหลือเราก็เอากลับไปกินที่บ้านได้นะฮะใครสนใจไงลองติดต่อพี่เขามาฮะกินได้อีกหลายตัวนะถ้าเราไม่ทำหลุด
นี่ถ้าไม่หลุดนะครับมา บอกเลยว่า
ว่า
สุดยอดถ้าไม่หลุด ตัวนั้นโห
เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่ครับใหญ่กว่านี้ครับน่าจะมีประมาณ7
ใหญ่กว่านี้อีก
โลได้ตอนนั้น
เรียกว่าเป็นเหมือนร้านอาหารกลางทะเล
มาเดี๋ยวให้พี่เขาจัดการแล้วเรากินกันเลยอ่ะนี่
แบงค์แต่งให้พี่หน่อยนะ
มีทีมพร็อพด้วยนะเรามาลองกินกันเลยดีกว่าครับผมอยากกินมากแล้วครับไปครับ โอเคครับนี่ก็ได้มาครับนี่ปลาสละซาชิมินะครับ
กินกันกลางทะเลไปเลยฮะ
ครับผม
ครับผมแต่ว่านะฮะถึงเราออกเรือออกทริปแล้วมากินปลาดิบกลางทะเลอย่างเงี้ยหลายคนจะกังวลเรื่องท้องผูกท้องอะไรพวกนี้มาปวดท้องบนเรือใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวเพราะเรามีตัวช่วยฮะนี่ครับผมเปิ๊บ
ครับ
อามารีไฮไฟเบอร์นะฮะตัวนี้นี่คือเรากินตอนคืนใช่ไหมตื่นเช้ามาคือปูดปาดท้องยุบหมดไส้ไม่มีปวดบิดระหว่างวัน
คือก่อนขึ้นเรือเราจัดการตัวเองเรียบร้อยใช่ไหมกว่าเราจะปวดอีกทีก็คือกลับไป
ใช่ครับแต่ ก็คือเราเคลียร์หมดแล้วอ่ะเราไม่เหลือท้องเสียแต่ก็คือเราต้องกินก่อนหนึ่งวันใช่ไหม
ครับ
เช้าปุ๊บเราเคลียร์โล่งตอนนี้เราขึ้นเรือมาแบบสบายท้องเลย ลองไปหากินดูนะฮะอามารีไฮไฟเบอร์ฮะเดี๋ยวผมจะแปะเพจแล้วก็แปะลิงก์แปะเบอร์แปะอะไรไว้ให้นะครับโอเคครับผม
ครับผม มาโป้งอันนี้จะเริ่มกินจริงจังแล้วนะ
ครับผม
ครับผมโป้งน้ำจิ้มซีฟู้ดเราไม่มีแต่เรามีฟู้ดแฝด
ซอสพริกของ food แฟดนะฮะตัวนี้ใช้แทนกันได้เลย
เผ็ดสะใจไม่ใส่น้ำตาลนะครับตัวนี้
ครับผมทางนี้ก็จะมีซอสพริก
คนมาก
แล้วก็มีวาซาบิกับโชยุนะฮะเผื่อใครอยากกินแบบญี่ปุ่นด้วย
ครับผม LINE @foodfadd นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้
ลองชิมเลย
นี่ครับตลาดซาชิมิ ชืบไอ้แต้มวาซาบิด้วย นี่แต้มนี้เลย ครับ
เป็นไง
สดมาก
ผมลองมั่ง
อร่อยน้ำตาไหล ถุนวาซาบิ เป็นไงครับ
เนื้อเขาแน่น แน่นมาก
เรากินอย่างนี้ไม่มีความคาวเลยนะ
มีความหวานในตัว
ครับ
ให้ดูเนื้อนะฮะ มา
ดีอ่ะ มา อันนี้ลองจิ้มฟูดแฟนนะครับ นี่ครับแทนซีฟู้ดนะครับ อร่อย
มันใช้แทนกันได้เพราะซอสพริกปกติจะหวานแต่ว่าตัวนี้มันไม่หวานนะฮะนี่ให้ดู
นี่ครับ โชยุ วาซาบินี่ครับ มาครับ
มา ปึ๊บ โหคืออย่างนี้ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นหรือไม่ต้องไปร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะมาตกกินอันนี้สดผมว่าอร่อยกว่าแบบไปกินตามร้านอีกเพราะมันอย่างน้อยมันสดกว่ามาแบบเป็นๆนะฮะ
ใช่ครับ ผมขออนุญาตนะครับ
หมอ
นี่ขอคำเท่านี้เลยครับโอ้โหตัดใจมากผมชอบ
โอ้โห
อะไรครับ ปั๊บ
กินน่ากินเลยโอ้โห
เอาวะพี่ลองไหมครับ
จะหมดจานแล้วเหรอเนี่ย
ลองไหม
สุดยอด
กำลังจะหมดแล้วครับพี่มาเช้าวันนี้พี่อดแล้ว
เป็นไงฝีมือตัวเองวันนี้เป็นไงบ้าง
นัวมากฮะ
ดีมากฮะ
โอ้โหน่าเสียดายนะอีกตัวหนึ่งโป้งไม่น่าทำหลุดเลย
เดี๋ยวเอาใหม่ฮะเดี๋ยวค่อยไปล่าใหม่พี่ลอง
โอเค
ลองชิมพี่
ชิมก่อนลองชิมก่อน
ไหนพี่ลองชิมหน่อย
พี่อย่าลืมเปิดแมสนะครับ
ไม่ลืมครับไม่ลืมมาเฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดสีสวยอ่ะอันนี้
น้ำจิ้มฟูดแปดครับพี่
อันนี้ ฟูดแม่นะเป็นซอสพริกพี่
ฟู้ดแฟดเหรอ
นี่พี่ขวดอยู่นี่ครับฟูดแปด
อ๋อไหนชิมสิ
เผ็ดสะใจไม่ใส่น้ำตาลครับ
เป็นไงฮะ
โอ้เข้มข้นแซ่บมากไม่น้ำตาลนะครับน้ำเชื่อมล้วน เฮ้ยของเราเล่น
ไม่หวานเลยพี่
ไม่หวานนี่สูตรไม่หวานเฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ไม่หวานเลยนะเนี่ย
ครับผม
ใช่ฮะ โอ้คือผมเอาไปกินแทนซี
เผ็ดหอม
ซอสพริก
ฟู้ดเอา
เหรอ
ที่แทนซีฟู้ดได้
ไปกินแทน
เข้มข้นอ่ะดูน้ำตาเลยแซ่บมากนะอีกชิ้นหนึ่งติดใจ
ได้ครับ
ต้องกินแบบนี้นะทุกคน เฮ้ยเผ็ดนะ
มาแล้ว
เฮ้ยน้ำจิ้มน้องเขาเผ็ดดีนะถึงเครื่องแล้วถึงเครื่อง
เป็นไงฮะ
reaction พี่ได้มาเลยฮะ
แซ่บสุดยอดอร่อยสั่งกันได้ครับผมที่
LINE @foodfadd ฮะ
สุดยอดครับผม
โอ้
เป็นไงฝีมือตัวเองอร่อยไหม
ดีพี่เด็ดมากฮะ
อร่อยฮะ หยุดกินไม่ได้ครับพี่ผมขออนุญาตต่อนะมันสามารถจับปลาขึ้นมาลอกหนังออกแล้วแท้เลยได้ปะ
สุดยอด ได้
ได้พี่อันนี้ผมอยากรู้จริง
ลองดิแต่มันจะเหนียวหน่อยนะ มันจะเหนียวหน่อยนิดนึง น้ำก็หมดแล้วด้วย
เผ็ดแล้วพี่
เผ็ด
นอกจากปลาสดแล้วมันได้บรรยากาศมากเลยนะพี่ผมจิ้มครบ3
ใช่
อันเลยฮะเนี่ยไล่ไปเรื่อย
สุดยอด
เผ็ดเผ็ดเลยพี่
เผ็ดเฮ้ยเข้มข้นพี่ชอบเผ็ดเดี๋ยวพี่ชอบโหกินอย่างนี้เหรอเนี่ย
ให้ผมขอชิ้นหนึ่งฮะผมขอชิ้นหนึ่ง
ได้ครับ
เฮ้ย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 
มาครับคูกูกันครับ
พี่ BANKII เอาไหมฮะเหลืออีกชิ้น
เอาเลยพี่เอาเลยตามสบายครับผม
เอาละฮะ
มานะครับ ไปครับ
มา
อืม
นะ
แซ่บมาก
ตัวหน่อยพี่เอาซอยมาให้ครับ
พี่ก็ฟอยมาให้แบบมองเผินๆนี่คิดว่าฮามาจิเสิร์ฟในร้านอาหารญี่ปุ่น
ครับผม
แค่ตกเป็นปลาสละแล้วกินอยู่กลางทะเลนะฮะ
หมดแล้วแป๊บเดียวไม่เหลืออีกตั้งค่อนตัว
ไว้กินหลายๆคนเรานั่งกินกันไปเรื่อยๆดีกว่า
อ๋อไว้กินที่บ้าน อ๋อโอเคได้
วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญสนุกกันกับการตกปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความอร่อยนะครับคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่BANKII มากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับผมยินดีครับผมยินดีครับผม
ขอบคุณครับผม
เป็นธุระไหมเราพามาขึ้นเรือพามาเป็นไกด์นำเที่ยว
ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับผมตอนทำสตูใหม่เสร็จเรามาพี่พาไปกินข้าวบนยานอวกาศ
ได้ครับ ยานอวกาศได้
อย่าบอก
ใช่
ครับพี่
อันนี้แค่พาออกทะเลต่อไปเดี๋ยวพาออกนอกโลกไปเลยดีกว่า
ใช่ว่ามันไม่น่าอยู่แล้วไงบนโลกเราพานอกโลกเลย
เอเลี่ยนซาชิมิ ไปงั้นวันนี้ผมเป็นแบงกี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่อง thefadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
ช่องพี่แล้ว
ช่องBANKIIแล้วนะครับผมฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ช่องพี่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอก
ใช่ครับไม่ค่อยดังฮะ
อันนี้ถือว่าเกาะผมดังแล้วนะครับพี่
ใช่ได้เกาะมาเกาะน้องเนี่ยเกาะความหล่อน้องไปเนี่ย โอเคครับผม
โอเคครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
โวยวายทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยท้องฟ้านะ
โอ้ยใหญ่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 
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่